สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธินี ปัญญายงค์อยู่ชั้นม หนึ่งทับเก้าเลขที่ ห้า ค่ะ อาชีพจะพูดในวันนี้ก็คือสถาปนิกใต้น้ำค่ะ ในอนาคตประชากรมนุษย์อาจเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนพื้นที่อยู่อาศัยบนพื้นดินไม่เพียงพอ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องหาแหล่งที่อยู่อาศัยใหม่ ซึ่งบนโลกของเรามีปริมาณน้ำมากกว่าปริมาณพื้นดิน ดังนั้นนี่อาจเป็นทางเลือกสำหรับการอยู่อาศัยของมนุษย์ สถาปนิกใต้น้ำจะทำหน้าที่ในการสำรวจพื้นที่บริเวณทะเลและมหาสมุทร จากนั้นจะนำข้อมูลที่ได้มาประกอบกับการออกแบบบ้านเรือนหรือสิ่งก่อสร้าง โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยจากสัตว์น้ำและกระแสน้ำ รวมทั้งความมั่นคงของสิ่งก่อสร้าง เนื่องจากแรงดันน้ำหรือแผ่นดินไหวใต้ทะเล เครื่องมือในการประกอบอาชีพก็คือชุดนักประดาน้ำและถังออกซิเจน ซึ่งใช้ในการดำน้ำเพื่อสำรวจพื้นที่ใต้น้ำ และเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกล้องสำหรับถ่ายใต้น้ำ ใช้สำหรับถ่ายสภาพแวดล้อมและสัตว์น้ำในบริเวณนั้นเพื่อเก็บข้อมูล อาชีพนี้จำเป็นต้องมีความรู้ในด้านการออกแบบสถาปัตยกรรม การใช้วัสดุ วิธีการก่อสร้าง และความรู้ทางวิศวกรรมที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณค่ะ